เวลาเสร็จสมบูรณ์มันก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้เลย ลูกค้าหรือคนที่เข้ามาติดต่อเราเนี่ยเขาสามารถจะเข้ามากดดูในลิงก์นี้ แล้วสามารถเลือกได้เลยว่าอยากจะไปดูในช่องทางไหนของเรา สวัสดีครับ ผมอาจารย์อรินครับ วันนี้เราจะพาไปทำ Linktree ผ่านโทรศัพท์มือถือกัน Linktree คืออะไรครับ Linktree ก็คือเป็นการที่รวมลิงก์ทั้งหมดที่เราต้องการเนี่ยเอาไว้ในลิงก์เดียว เพื่อให้ลูกค้าหรือคนอื่นเนี่ยสามารถเข้ามากดติดต่อเราได้หลายช่องทางนั่นเองทำยังไงไปดูเลยครับ อันดับแรกเนี่ยให้เราโหลดแอป Linktree มาก่อนนะครับ L I N K T R E E ที่จะเป็นรูปโลโก้สีเขียวแบบนี้โหลดมาแล้วก็กด Open ได้เลย อ่า มันจะเข้ามา หลังจากเราเข้ามาแล้วนะครับ มันจะมีหน้าจอให้สมัครตรงคำว่า Sign up ปุ่มสีขาว กดเข้าไปเลย แล้วมันจะมาอยู่ที่หน้าจอนี้ เขาจะให้เราใส่ สอง อันนะครับ คือ username กับอีเมลของเราที่จะทำการสมัคร อ่ะผมใส่ username ก่อน ยกตัวอย่างแล้วกันเนาะ ตัว username เนี้ยมันจะเป็นลิงก์สำหรับการเข้ามาสู่ Linktree ของเรา ด้านล่างอีเมล เราจะใช้อีเมลอะไรสมัครก็ใส่เข้าไปได้เลย เมื่อใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วให้เรากด create account ครับ แล้วให้เราใส่ password ที่เราต้องการ แล้วกด continue ครับ จากนั้นมันจะเข้ามาหน้านี้ครับ ให้เราใส่ชื่อเราไปเลย ซึ่งตรงนี้เราสามารถแก้ทีหลังได้ แล้วมันจะให้เราเลือก category สำหรับ Linktree ของเรา สมมติผมเลือกเป็น business แล้วกัน อันนี้ก็ optional นะครับ เรากด continue ไปได้เลยไม่ต้องเลือกก็ได้ จากนั้นเขาจะให้เราเลือกแผนครับ ให้เราเลือกใช้แผนฟรีก็พอนะครับ แล้วกด continue ได้เลย อ่า มันจะขึ้นหน้าจอนี้นะครับ thank you for signing up แล้วก็กด continue ได้เลยครับ จากนั้นมันจะเข้ามาหน้าจอนี้ครับ อันนี้เป็นหน้าจอหลักที่เราจะใช้ทำการสร้างลิงก์กัน แต่ก่อนที่เราจะไปสร้างลิงก์กัน ให้เรามาทำการยืนยันอีเมลให้เรียบร้อยก่อน เรามากดตรงคำว่า preview ด้านล่างนี้ก็ได้ที่เป็นรูปลูกตา เห็นไหมที่อยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็กด Open Mail App แล้วคุณก็เข้าไป Verify อีเมลของคุณได้เลย สาเหตุที่เราต้อง Verify อีเมลเนี่ย เพราะว่าเราจะทำการ Preview ให้เห็นว่า Linktree ที่เราสร้างออกมาแล้วเนี่ยเป็นยังไง ถ้าคุณไม่ได้ทำการ Verify เวลาเข้ามาตรง Preview ตรงนี้ มันจะบังคับให้คุณ Verify นะครับ แม้มันจะไม่เห็นแบบนี้ อ่ะทีนี้เรามาเริ่มสร้างลิงก์กันเลย ให้กลับมาที่คำว่าลิงก์ที่อยู่มุมซ้ายล่างอันแรกสุดนะครับ แล้วกดคำว่า add new link ตรงนี้เขาจะให้เราใส่ลิงก์ได้เลยครับ ให้เราเอาลิงก์ที่เราต้องการมาใส่ในนี้ได้เลย ยกตัวอย่างเช่น ผมบอกผมต้องการเอาลิงก์ Facebook มาใส่ ผมก็จะไปเข้า Facebook ผม จากนั้นครับ ให้เรามาที่หน้าโปรไฟล์ของเรา กดจุดจุดจุดตรงนี้เห็นไหมไข่ปลาตรงนี้ แล้วกด Copy Link ด้านล่างได้เลย แล้วคุณกลับมาที่แอป Linktree เอามาวางตรงนี้ได้เลย จะได้ให้กดลูกศรทางขวามือได้เลยครับ จากนั้นครับสิ่งที่เราต้องทำต่อมาคือเราจะทำการเข้าไปแก้ชื่อครับ ให้เรากดเข้าไปตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วตรงด้านบนเห็นไหมครับ ที่เขียนว่า log in or sign up to view เนี่ย มันจะมีเครื่องหมายที่เป็นรูปดินสอรูปปากกาอยู่ด้านหลังขวา แล้วเขาจะให้เราแก้ไขชื่อครับ ตรงนี้ผมจะใส่ว่าผมสมมติผมใส่ว่า Facebook ส่วนตัว ถามว่าตรงนี้เนี่ยมีอะไรให้เราเล่นได้อีกบ้าง เราสามารถใส่ thumbnail ได้ thumbnail คือเลยคือรูป แต่ในกรณีนี้ผมจะไม่ใส่ ถ้าเราเสร็จแล้วเราก็กดติ๊กถูกที่มุมซ้ายบนได้เลย อันนี้คือเรียบร้อยแล้วหนึ่งลิงก์ ถ้าเราอยากดูว่าเวลาคนอื่นกดเข้ามาดูที่ Linktree ของเราแล้วหน้าตาจะเป็นยังไง ให้คุณมากดคำว่า preview ที่เป็นรูปดวงตาที่อยู่ตรงกลางด้านล่าง เห็นไหมครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้ อ่ะโอเค ผมไปใส่ลิงก์ต่อก่อน สมมติผมอยากใส่ลิงก์ ไลน์ โอ เอ บ้าง อ่ะสมมติอยากใส่ลิงก์ ไลน์ โอ เอ คุณก็เข้ามาที่ ไลน์ โอ เอ ครับ และคุณกดคำว่าเพิ่มเพื่อนใหม่ แล้วเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ มันจะมีคำว่าสร้างลิงก์ กดเข้าไปเลย แล้วกดคัดลอกลิงก์ จากนั้นทำเหมือนเดิมคือออกมาที่หน้าจอ Linktree แล้วมากดวาง แล้วกดลูกศรทางขวามือ จากนั้น step เดิมครับให้เรามาทำการแก้ไขชื่อ กดเข้าไป กดที่รูปปากกาด้านขวา แล้วเราก็ใส่ชื่อได้เลยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วให้เรากดติ๊กถูกที่มุมซ้ายบนได้เลย แค่นี้เป็นอันเรียบร้อย เราอยากดูว่าเป็นยังไง ก็มากดตรง preview ดู จากนั้นคุณอยากใส่ลิงก์อะไร คุณก็มาไล่ใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับ ขั้นตอนเดียวกันหมด ตรงลำดับของการแสดงลิงก์เนี่ยเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะเอาอะไรมาอยู่ลำดับอะไร ให้เรามากดค้างด้านหน้าที่เป็นจุดหกจุด แล้วเราทำการเลื่อนได้เลย เห็นไหมครับ สามารถทำแบบนี้ได้เลย ถ้าเราอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงให้เรามากดดูที่ preview ก็จะเห็นหน้าตาแบบนี้ จากนั้นเราจะมาทำการตกแต่งหน้าจอ Linktree ของเรา ให้เรามาที่คำว่า appearance ที่อยู่ด้านล่าง ระหว่างคำว่า link กับ preview ที่เป็นรูปวงกลมกับสี่เหลี่ยม เห็นไหมครับ กดเข้าไปเลย แล้วคำว่า profile title สมมุติผมใช้คำว่าอาจารย์อรินแล้วกัน เราสามารถกด add image ได้ด้วยนะครับ เราก็สามารถเปลี่ยนรูปได้ เราก็กดเข้ามาที่ add image กด choose from library ได้เลย สมมุติผมเอารูปนี้ เราสามารถที่จะย่อขยายได้ จัดตำแหน่งได้ หรือจะให้เห็นหน้าเราชัดหน่อยก็ได้ ถ้าโอเคแล้วกดติ๊กถูกมุมขวาบนครับ จากนั้นก็จะมีขึ้นรูปตรงนี้แล้ว ตรง bio ใส่อะไร ตรง bio ให้เราเขียนขยายคำอธิบายเกี่ยวกับตัวเราก็ได้ เป็นอันเรียบร้อย ต่อมาครับ ปรับอะไรได้อีก เราสามารถปรับสีของการทำ Linktree ได้นะครับ สามารถปรับธีมได้ ซึ่งตรงนี้เนี่ย ถ้าเราไม่ได้จ่ายเงิน ไม่ได้ซื้อเป็นตัวแบบเสียเงินนะครับ มันก็จะมีค่อนข้างจำกัด ให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างตรงนี้นะครับ ตรงคำว่าธีมเห็นไหม แล้วเราก็ลองเลื่อนหาดูครับว่าเราชอบแบบไหน สมมติผมบอกผมชอบเรียบๆ อ่ะผมเอาอันนี้ ตรงนี้เราก็สามารถทำได้นะ ตรงปุ่มกดเนี่ย จะเอาเป็นแบบธรรมดาแบบตะกี้ หรือจะเอาแบบมีเงา แบบมีกรอบเนี่ย เราสามารถมาลองเล่นดูได้เลยนะ สามารถเลือกฟอนต์เลือกอะไรได้ด้วย อ่ะสมมติผมผมไม่ได้ปรับอะไรเลยเนาะ ผมเลือกเฉพาะธีม แล้วก็มากดดูที่ preview เห็นไหมครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ ทีนี้ก่อนเราจะเอาลิงก์นี้ไปแชร์เนี่ย เราควรจะมาเช็คก่อนว่าลิงก์ที่เราทำไปมันสมบูรณ์ไหม โดยวิธีการครับ เราก็มาลองกดที่ preview ดู แล้วมากดตามลิงก์ตามที่เราทำไว้เลย สมมุติผมบอกมาเช็ค Instagram อ่ะโอเค เห็นไหมครับ มันลิงก์มาที่ Instagram ผมจริงๆ ทีนี้อ่ะลองดูที่สำคัญคือการแอดไลน์ ลองกดดูซิ เอาโอเค มันขึ้นให้แอดไลน์แบบนี้แสดงว่าเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อย จากนั้นเราก็แค่กดแชร์ลิงก์นี้หรือเอาลิงก์นี้ไปวางในหน้าโซเชียลมีเดียต่างๆของเรา ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไอ จี TikTok YouTube Twitter ต่างๆนะครับ วิธีการเอาลิงก์คือให้เรามากดที่ปุ่มมุมขวาบนที่เป็นรูปเป็นรูปแชร์เห็นไหมครับ ปุ่มนี้ แล้วกดคำว่า Copy ด้านล่างได้เลย จากนั้นครับเอาลิงก์นี้ไปแชร์ตามสถานที่ต่างๆ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับการทำ Linktree ใครทำแล้วติดตรงไหนสามารถคอมเมนต์เข้ามาสอบถามได้เลย แล้วถ้าคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ผมฝากกดไลค์และกด Subscribe ด้วย คราวหน้าคุณจะได้ไม่พลาดเนื้อหาสาระดีๆ ที่ผมจะนำมาฝากอีก วันนี้ผมอาจารย์นรินทร์ขอบคุณมาก สวัสดีครับ